พี่พุทธโทรมา พี่พุทธโทรมา เราก็เลี้ยงลูกอยู่เนาะ เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไรคะพี่ เจี๊ยบรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไรคะพี่ เจี๊ยบรู้ข่าวหรือยัง เขาก็ถามย้ำๆเราอย่างเงี้ย บอกเจี๊ยบยังไม่รู้พี่มีอะไรเหรอคะ จนต้องบอกพี่มีอะไรเหรอคะ เหมือนพี่เขาก็ช็อกอะ นัทเสียแล้วนะ พอพี่พุทธพูดคำนี้โอ้พี่อะไรนะ ช็อก รักมัน รักมันมาก
ในฐานะที่ร่วมงานกับน้องมา น้องเป็นยังไงบ้างครับ เป็นน้องที่น่ารักยังไงบ้าง
เป็น เป็นเด็กที่น่ารักค่ะ มีสัมมาคารวะ เจอกันจะยกมือไหว้และทักทายตลอด เรา พี่กับนัทเนี่ยทำงานกันมาเป็นสิบปี เรา เราเห็นฝีมือ ฝีไม้ลายมือการทำงาน ไม่ว่าจะข่าวเจาะข่าวอะไรก็ตามแต่สัมภาษณ์ ทุกอย่างเนี่ย นัทจะได้ข่าวเด็ดๆมาโดยตลอด น้องทำด้วยความทุ่มเทจริงๆค่ะ ทุกงาน
ครับ
อืม
ตอนที่ทราบข่าว มันเหมือนเป็นเรื่องที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้น มันตกใจ ความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานยังไงบ้างครับ
มันเป็นวันอาทิตย์ เออ รับสาย พี่พุทธโทรมา พี่พุทธโทรมา เราก็เลี้ยงลูกอยู่เนาะ เจี๊ยบ เจี๊ยบ เจี๊ยบรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไรคะพี่ เจี๊ยบรู้ข่าวหรือยัง ข่าวอะไรคะพี่ เจี๊ยบรู้ข่าวหรือยัง เขาก็ถามย้ำๆเราอย่างเงี้ย บอกเจี๊ยบยังไม่รู้พี่มีอะไรเหรอคะ จนต้องบอกพี่มีอะไรเหรอคะ เหมือนพี่เขาก็ช็อกอะ นัทเสียแล้วนะ พอพี่พุทธพูดคำนี้โอ้พี่อะไรนะ ช็อก เข้าใจความรู้สึกคือแบบเฮ้ยอะไรวะ เมื่อคืนมึงไลฟ์สดกันอยู่เลยอะ มัน มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ ทั้งเจี๊ยบกับไอ้พุทธก็เลยบอกว่า พี่ต้องทำอะไรวะ พี่พุทธถามเลยพี่ต้องทำอะไรวะ บอกพี่พี่ใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวเราตั้งสติก่อน แล้วหลังจากนั้น เจ๊ก็เลยประสานน้องๆคนอื่นๆ แล้วก็วางสายพี่พุทธไป ก็เลยถึงถึงมารู้ ว่าน้องเสียที่บ้านนะคะ เจี๊ยบก็บึ่งรถรีบบึ่งรถตามตามน้องๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มีคนไปที่บ้านน้องนัทแล้วส่วนหนึ่ง เจี๊ยบก็เลยรีบบึ่งรถไปหา ไปหาน้อง น้องนัทที่บ้าน ไปถึงก็ คาดกันนิดนึงนะคะ แต่ก็เดิมได้เจอทีมข่าวอยู่ที่นั่นทุกคนคือเหมือนเหมือนไม่ได้นัดหมาย เพราะทุกคนรู้ข่าวพุ่งตรงไปที่บ้านนัทกันหมดเลย แต่เจี๊ยบคาดก็คือเขาส่ง ศพของน้องอะค่ะไปชันสูตรแล้ว
ครับ
อืม เราก็เลยได้มีโอกาสได้พูดคุย พูดคุยสอบถามกับเพื่อนคนที่ปั๊มหัวใจน้อง ก็เลยถึงทราบว่า น้องมันก็กลับมาแล้วมันก็พักผ่อนแล้วมันก็หลับไปนะคะ ตามนั้น ตามข่าวเลยค่ะ
ครับ เราสูญเสีย สูญเสียบุคลากร
ลาก่อน
คนที่แบบประดับวงการข่าวไปอีกหนึ่งคนนะครับ
อืม ใช่ เสียดายมากสำหรับนัท ถ้าใครเคยทำงานกับนัทปงมา เนี่ย น้องๆที่สัมภาษณ์พี่เชื่อว่าน้องเคยทำงานกับนัทปง คงจะได้เห็นในหน้าค่าตาน้องเป็นคนที่ คือมันซอกแซกของมันเองอะ เห็นมันแบบนั้นนะ มันเก่ง ต้องทำอะไรหนึ่งสองสามน้องไปเจาะได้มา ได้จะเป็นข่าวสิ แล้วน้องจะเป็นคนที่รักษาความลับของแหล่งข่าวได้อย่างดี จนทำให้แหล่งข่าวหลายๆคนไว้ใจมัน เวลามีอะไรก็จะโทรหามัน แล้วนัทก็จะ เหมือนเวลามีอะไรอะ แหล่งข่าวก็จะคิดถึงนัทด้วย มันไม่ใช่แค่ว่า แค่พุทธจิตดีหรือแค่ลุยชนข่าวอะ คิดถึงนัท มีอะไรเอาน้องนัท อย่างวันนี้อะค่ะ ก็มีสายแหล่งข่าวหลายๆคนที่พอเขาได้ข่าวน้องนัททุกคนก็ช็อกไม่ต่างกัน แล้วพี่เชื่อว่าอย่างน้องโบ๊ท น้องปาเองที่คุยกันอยู่นี่เราก็รู้สึกไม่ต่างกัน เพราะเราเจอกันในภาคสนาม นั่นแหละค่ะ เสียใจแล้วก็ช็อก แล้วก็รักมัน รักมันมาก คิดถึงมัน
ตอนนี้เราได้เห็นภาพของหลาย ๆ คนที่แบบรักน้องมาก คือที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้บอกรักน้องกันอะนะครับ แต่วันนี้เราเห็นภาพ
อืม
ในฐานะตัวแทนที่เป็นเพื่อนร่วมงานรู้สึกภาคภูมิใจแทนน้องไงที่มีคนรักน้องมากขนาดเนี้ยครับ ก็ห่วงใย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพน้องเองก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบทำให้หลายคนกลับมา ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพ
มีคนพูดถึงกันเยอะนะคะ เรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะทุกคนมองว่า นักข่าวภาคสนามถูกใช้งานหนัก แต่จริงๆเจ๊อาจจะมองว่าบางคนน่ะ มันทำด้วยใจอะ ทำด้วยใจแบบทำแบบเฮ้ยอยากได้งานนี้อยากทำงานนี้ทุกคนก็ลุยนักข่าวทุกคนลุย ลุยจนได้ข่าวที่ตัวเองตามเป้าหมาย โดยที่ไม่ได้มานับชั่วโมงทำงานเหมือนกับงานอื่นๆ ดังนั้นนัดแตกต่างค่ะ นัด นัดทำงานอย่างทุ่มเท ไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องเวลาทำงาน ได้รับมอบหมายอะไรนัดทำตามเป้าหมายในทุกๆครั้ง บางทีทำเกินเป้าหมายด้วยซ้ำ อืม ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ